แผนกผัดข้าว
ไม่ออกแบบนั้นก็ไม่ได้กินเบียร์อะไร
ใส่นั่นได้ผิวบ้างให้จักน้อยมันยังงาม
สิให้ให้เบิ่ง
บ่บ่อยากเบิ่ง
เต้าคือบ่เนี่ย
ยังเป้
อันใบไผ่มันปิวลง
บ่บ่เป็นหยังต้องรับผักชี รับผักชีค่ะ
ลาพักซี่อีนี่จักกะอยู่ไสลาพักซี่เขาบ่
ธรรมดาละของเห็ดอยู่ในป่า
เพราะว่ารังนกเขาว่า
ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรทำอยู่ในป่า
โอ้ยแกดกับพ่อพ่อบ่ทันได้เหี่ยวอยู่แกดเบิดล่ะเฮ้ย
ผู้ใด บ่แม่นเล่นไพ่บ่อันนี้เนาะสุดแล้ว สุดแล้ว
มึงนานาแม่ครัวมีแต่นาสวยๆแม่ครัว
หมูหนาว
เด้อ แม่
นาแม่ครัวมีแต่นาสวยๆอันนั้นย่างเท้าแอวไปนั่นแม่เปียงมัน แม่เปียงมันว่างมือ ให้ให้น้องๆหนูๆหุ่นสวยๆนี่มาเฮ็ดแทน
แสบบ่แสบเบิ่งหุ่นเอา
พวก แมน พวกนั้นปลดเกษียณแล้ว คนมาเว้าอยู่นี่ก็ปลดเกษียณแล้ว
ไม่ใช่เย็นกับซุก
แถวเฮานี่เฮ็ดงานเฟือง
แต่อย่างว่า
ไม่ใช่เย็นซุก เขาพรไฟบางนึงไฟมันแห้ง หมอน้ำพอมันเศร้าปวดเออ เอาให้หมูมันสุกก่อนก็ยายยังคอยหมูเขาคือทางแถว
พวกแม่ครัวเนี่ยก็มีแต่คนโสดๆเด้อพี่น้อง
ยุ้ย แสบบ่แสบก็เบิ่งหุ่นแนวสิ
เออ
ย้อนแสบเราจะเป็นจังซี่
<laughs>
ไม่ใช่มึงไหนนี่ยายล้วนโอ้ยยายหมอนเอาไว้มึงไหนนี่นี่นี่ นี่เล่าเขาพอบ่นี่
เดี๋ยวคนใช้กันเอาหมูออกข้างขา
อุ้ยอะ
หุ่นหุ่นมีแต่สาวสาวจวยดิ
ให้หมูสุกก่อนนะยาย ไปฝาลง
หุ่นมีแต่สาวจวย สาวจวยมวยอึม
โอ้ยแนวคนบ่ถนัดใส่หน้ากากมันหันใจบ่ออก
อันนี้อะไร
แม่กูบอกว่านี้
น้ำมัน
น้ำมันเอาออก
น้ำมันมันเป็นไผวะ
ก็นี่เขาจะมาพัดอีกนะ
มันเป็นช่วง
ระวังเจ้าอืม
อืม
สองคู่ อันนี้คู่หนึ่ง
ขันไข่คือแล้วเพียเพียไข่
อันนี้คู่หนึ่ง สองคู่
ทุกรีเก็บนะทุก ทุกรีเก็บนะเส้นบุก เชื่อใครถึงมันถาม
โอ้ใส่แข้วกันเลยเหรอคะ
ว่าน้ำใหม่เลยว่ะ
สงสัยแข้วจะคมมาก
ไม่มีใครเห็นค่ะ
เฮ้ยบ่มีใครเห็นหรอคุณพ่ออาทิเดียว
แก้วกันเลยค่ะ ไม่ว่านักเลยนี่เขาเนี่ย
เขาท่าไว้แม่ครัวนี่แม่
ไปยังวะ
นี่ท่าแม่ครัว
ไปยังวะเบิ่งหุ่นก็พอแล้วแม่ครัว
น้ำแข็งอยู่พอประกอบ
เอาว่าพอดีเลยแล้ว
เนาะ
อืม พอแล้วล่ะ
ว่าโซดาเลยกันนี้
บ่ทันมา บอกให้มาเซเว่นได้อีหัน
ห่วยสร้างว่าแท้ มีหอนหาหอนเฮือนะ
นี่เอาที่ห้านะ
เออ
เราติดใจเราติดใจมันสีแขวมันขึ้นเราก็เลยถามหามัน
มีหอนหา
มันเขากันก็อีสังบอกกันไปนำกันกับสมอง
เออ
เขาสมอสังเขาสมอหน่อยนะ นี่แขว
โอ้ยหอเป็นตัวซอยหอไปนั่งข้างหลัง
มีไฟหน่อยเธอเข้าไหมค่ะเข้าไหม
ไปบอกซุ่มหอไปนั่งอยู่ข้างหลังหมูได้บ่ได้เขาไปอยู่ไก่หมูได้ เออ เอออยากได้เขียว ไม่แต่กินมันมีผัดที่ปากเนาะ
บ่มาได้ปลาพี่ปางเนาะ
เออ ไม่สบาย
หืม พ่อบ่ล่ะ โอ้โอ้ อาจสิพ่ออยู่เพราะว่า
เขียนใสล่ะเขียนอยู่ใสเนี่ย
พอกระทะมันยังแน่นอน
น่าเสีย
เออ
น่าเสีย
กระทะมันแน่นอน
ลงกูตบอ่ะ เปียกต้มเปียกว่าเขาไหมเนาะ สอนไปเขาไหมเนาะ เวลาเขาพัดนะ
ผัดเขาก็ผัดมีแต่ต้องเอาหุ่นลำบึกจักหน่อย
หายาก
แซ่บๆเด้อแม่ครัวเด้อ
ไหนมันบ่ทัน มาแล้วค่ะ เอาวางน้อง แม่มาแล้วค่ะ ยังยาย นี่เอาวาง
นี่จ้ะ
กลาง จอดประมาณนี้ ยับตัวไปอีกตัวจังหน่อยเนาะ
ให้ผู้ชายมาหาหมอค่อยให้ที่ล่ะ
ได้อยู่อย่างนี้
อืม
คนเป็นคนเริ่มเริ่ม
สีนี่แหละ
ที่นี่แหละธรรมชาติ สีธรรมชาติอร่อย
กะทิกะทิมีอยู่ว่ะ
เสมอกัน มีการหวง
กระทะเขาหุ่นสองสาวนี่
ไปทางไหนนะคะ
อยู่พี่อยู่พี่ เอาละเนาะ
มาเป็นคนพิมพ์มา
ยา พอดีไหมคะ
ที่มึงแสบบ่
ตักแล้วได้จับไปในเป้
แซ่บแซ่บแม่นบ่
ก็นี่ดิ
ยิ้มพอดี
ตัวนี้ดีแล้ววะ
พอดีพอดีนะคะ
อุ้ยอิน
<laughs>
แนวที่มา บ้านแนวที่มา
โอ้คักก่อนเนี่ยเนาะ เอาดากกระทะไว้ให้มือกล้องนี่เด้อดากกระทะ อันมือกล้องมักแต่ดากเลย
ใช้สอนทั้งไหน
นี่ยังไง บ่ ได้หนู
ล้างบ่เป้ ล้างบ่มันเธอเธอเรียกเอาอีกเอาเลย มันอันนั้นไหม มันไม่อยู่ เดี๋ยวต่อไปกับล้าง
อุ้ยปิดปิดปิด ปิดปิด อุ้ยมันคือออก
เข้าตัวนี้เข้าไปใส่ได้ มันดำใส่ครั้งใส่ครั้งนึง
ใส่ค้างคุณหมุนว่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งมันมัน
มันถอดถังออกเพราะว่ามันมันใส่ได้อะไรเนี่ยขายของห่าง
สิไม่
เรื่องเอาอย่างเดียวเนาะ
บ่
บอเอาว่างของ เฮ้ย แกก็ใกล้เลยคนกำลังนั่ง
เขากล่องมันก็